สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน น้ำยังเป็นขี้ตมอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย
ขี้ตมยังเป็นน้ำนั่นแหละ
นานบกขนาดเลย มันแน่นเด้ ดินข้างล่างมันแน่นนะ ดินข้างล่างมันน่ะ เห็นบ่ โอ้ ที่แท้อันมาแต่ส่งแนวกินให้แม่ย่าพี่น้อง <coughs> กินน้ำอัดลมแล้วพี่น้อง
นั่งมันพิงไฟอยู่
มันขึ้นฮูดัง
สามแม่ลูก
เฮ้ย บ่ได้หนาวก็นั่งพิงไฟ
ลูกเขยก็นอนมันพิงในนั่นเด้อ ในหน้าเฮือนลาวน่ะ เอามาอยู่พี้แล้ว ไข่เบิดสองข้าง หน้าก็ไข่เบิด
มันไข่โยบเลย
ย่างไปย่างมาได้เซย
ถ้ามันไข่แล้วโยบเลย อันนั้นโลดแหละ โยบแล้วก็หนักแหละ เฮาแกงขี้เหล็กแล้วแหละพี่น้อง สิแบ่งตักไปให้ซ่างพ่อใหญ่พามก่อน กับเจ้ดำ แล้วก็ให้แม่น้องเทน หนังเค็มก็ใส่ฮอดบ่เบิด ซอยบ่ได้พี่น้องเอ้ย อาดยังแข็งจึงๆ อยู่พุ้นน่ะ <laughs> อยากหัวเด้ แซ่บ
ไปเลย แบ่งไปเขาโลด
ก็สิแบ่งไปให้ซ่างเลยแหละ แล้วก็แบ่งไปให้เจ้ดำ ให้แม่น้องเทน
ให้เขา
พ่อมึง มันขม ของแนวเขาบ่ได้ต้มอีก
ทำนั่นแหละ เขาจะ
มาจับให้แน่ ซีมตัก มาซีมให้ดูค่ะ แซ่บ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  เอามาซีมให้ดู ใส่ละบ่วง อึ๊บ พี่น้อง แกงขี้เหล็ก นี่คือขี้งัวเนาะเฮ้ย นี่คือขี้งัว
ขมอยู่นี่เนาะ
แซ่บอยู่ อ่ะ
โอ้ย ฮู้จักว่าแล้ว เอามือให้อีแม่กินเลย
ข้อยบ่ให้กิน บ่ให้กิน ข้อยสั่งแม่ย่า รอเอฟซีด่า อันสั่งแล้วสิเมือ ให้เมือส่งแนวกินเนาะ ได้ไก่พี่น้องเอ้ย ไก่ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นเอาให้สองโตแหละ บ่าวบอยเอาให้แหละ นี่ตักให้เจ้าของก่อนเด้อพี่น้อง จั่งให้ทีมงานซ่าง
แกงใส่ไก่ซะบ่
บ้าบ่ มันก็เสียผักขี้เหล็กก่อนแล้ว ไปแกงใส่ไก่ คนละเรื่องเลย เอ้า อีซุยก็อยาก บัดนี้พ่อใหญ่พามก็อยาก เอ้า ตาย เจ้ดำให้แม่บักเทน
เนี่ย ผู้ละซอ ผู้ละบ่วงครึ่ง
ให้ซ่าง โอ้ พี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้อยากให้กิน มีแต่ผู้อยากเนาะ
เอาใส่ถุงยางมันยังให้ซ่างนะ
เออ ใส่ถุงยาง อ้าว ติดถุงยางมาแล้วเด้ เยอะมาถุงยางน้อยนะ
มันติดถุงยางเฮ้ย เขาบ่คุยบ่ได้
บ่สิบอกว่าเอามาส่งเด้อกระปุกสิว่าแนวนี้ กินเลย อยากกินทั้งกระปุก
โทรศัพท์ไผ
โทรศัพท์อีลอยบ่
ของข่อย
อ้าว เบิดขึ้นไปเทิงฟ้าพุ้น เอาโทรมา อันยัง อยู่นี่ละ ถือมาฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เฮามีเวียกสิไป ก็เลยสั่งให้เพิ่นมาไวๆ ว่าเฮามีทางสิไป ฟังเนาะ
เฮาบ่ได้ถามราคาเขาเท่าใด
ตะกี้บักไม้ที่โตลาวว่าซื้อนำเขาแล้ว อันบักไม้วะ
บ่แล้ว
บักไม้ที่โตว่าซื้อนำลาวแล้วเขาว่า
โอ้ย
แล้วลาวไปเอา ไปแล้วลาว
ไปท่านผู้ชม อยู่บ่ บ่กินแล้วสิเอาเมือแล้วได๋ ว้าย บ่มาเอาแล้วก็สิเอาเมือแล้วนี่ หนังน่ะใส่ได้น้อยเดียว มันแข็ง เฮาซอยบ่ได้ โอ้ย แซ่กะแข็งขนาดกึ่งจึงอยู่ 3 ชั่วโมงละ
มันคือหลายบ่อนแบ่งเลยนี่
อันนี้ให้บ้านสีเขียว ให้อีดำ คันเฮ็ดแล้วกัน อยากให้กินเบิดสุคน อีซุยกะยังอยู่ คันมันสิกินกะอยู่เถียง กินเบิดบ่ บ่อิ่มบ่
บ่พอดอก
<laughs> บ่พอดอกว่าซั่น <laughs> มาฮอดบ้านสีเขียวเลย เออ โดนยังวะ ฮอดบ้านสีเขียวเลยพี่น้อง
สบายดี
ให้ซ่างกะสิหลายกว่านี้จักหน่อยเอ้ย
ให้ซ่างนะมันบ่
ให้ซ่างเลย
ขอบใจ
แล้วกะอันนี้สิลงไปให้อีดำ
เออ
เดี๋ยวกูกลับขึ้นมาไปเลยได้นี่ โอเค เลยลงไปหาอีดำก่อน อีคำมายัง
มันเรียก
อ๋อ ป้า น้องซี แม่บักขอน แม่อีซี ยายแปะ อีคำ อีเน่ามึง วานนี้กูไปหา มันคือบ่เห็น ได้บ่ล่ะ
โอ้ย ลงฮอดรถ แต่บ่ลงครัว
ลงทีบพี่น้อง ตาย อีซี รถมึงก็เก่าแฮงปานน่ะบ่
ว่าน่ะ กูยังไปลงขี่เลยนะ
ไปก่อนพี่น้อง ไปหาอีดำก่อน
เจ้าคืองามแท้มึง
โอ้ย บ่มีเงินให้ดอกคำ
อุ้ย หายจะยาวเลยเขาอะ
บ่มีเงินให้ มายังก็จะแปะ ฮะ
มาเอาไก่ แจกไก่
ไก่โตใหม่อีกบ่เฮ้ย เออ โตใหม่อีกซะ มึงเฮ็ดแนวใดกินข้ามไก่มื้อนั้นน่ะ โอ้โห จะจึงจึง กูได้ขี้มาฝากเฮ้ย ขี้ มึงกินเยอะขี้
สบายดีพี่น้อง
แนวมัก ปุกตัวเทิงนั่น กูเทแม่บักเทน และกูเอาถือปุกลงมาเลย หลับบ่
หลับเลย พาไปหาหมออีก
ไปเลย
ยังขาบ่าวนี่
เออ เอา มันไข้แฮงบ่เดี๋ยวนี้เลยแนวใด
มันกินนมบ่ได้ มันเจ็บปาก เจ็บปาก มันเจ็บคอ
บ่ฮู้สาเหตุ จะแม่นสาด อันไห้วานนี่นะ
กินนมละ
ได้นอนแต่คืนนี่นะ หักไข้อยู่ ฮะ บ่ไข้ก็ไปหัน ไปเฮ็ดงานซ้ำ อู้ จะแม่นสาดเนาะสู <coughs> โอ้ย สายอีหยังวะ
เจ็บปากและเจ็บคอแล้ว
บ่ฮู้สาเหตุเจ็บ เฮางุ้มไว้อยู่
สิให้เบิ่งมันก็บ่ให้เบิ่ง
โอ้ย กะบาป
นอนแต่
เด็กน้อยเป็นพี่น้องเอ้ย นอนเถิงแล้ว
เออ เถิงแล้ว
โอ้ย ไปหาหมอเวยบ่ มื้ออื่นแม่ก็มาได้เนาะ
แม่ก็มา
หน้าหิมก็ไปหาเงิน บ่มักดี บ่อยากใช้เงิน ความสิได้เงินผัด มึงกินข้าวยังเช้านี่ เอ้า อันนี้เฮ้ยแมวมึงน่ะ โอ้ย แห่แท้ล่ะ
กูเห็นแต่มึงหากะมา
ยังไปหาหน่อไม้แต่ดึกแท้
พ่อไก่
โอ้ สิกินแกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง แบ่งให้สร้างแน่ แกงขี้เหล็กนะเฮ้ย แล้วก็แม่บักเทน ให้มึง
แต่ยามนั้นดอกสิได้แกง
แต่อย่างนะเฮ้ย แกงหน่อไม้กูบ่ค่อยอยากปานใดดอก
บ่าวเหี่ยลงมาก็พาไปปลูกโซ่
คืนนี้นะหายแล้วเนาะ
สองคืนเลยเด้
ฮอด 10 โมง 11 โมง
สะแม่น
มึงเบิ่งดู อันความแขะยา กูเอามากินยา กูก็กลืนเนาะ กูก็ไปเอาน้ำลูบคอให้
เขามาป้อนนอนเขาก็คาย
บัดเอาไปป้อนเขาบ่นอนให้พ่อ เพราะว่าคายยาออก อมได้จังใด อยู่ในปากนะ
เดี๋ยวคนอยู่เฮือนเขามาเขาว่าคายออก
แค่อันนี้เราบ่ได้กินจักดิ เลี้ยงเห็นถุงยานี่มันปกโดดนี่ น้ำหมากไม้ก็บ่กิน
แต่แม่นได้แนวนะเฮ้ยเนาะ
นมนี่กะ ก่อนสิกินนมนี่กะ มิมๆ นี่ก็เบิ่ง เฮาจะเอานมใส่ก่อน
เออ ก็ เออ คันหลักใส่นมนะเฮ้ย
มันบ่กิน
ฮู้จักอีก
ถิ่ม
โอ้โห พี่น้องเอ้ย มันแบบบ่ได้ธรรมดาบักอันนี้ นี่แหละสาเหตุที่มันเซายากนะ
ใส่นมกับนมในกล่องนั่นน่ะ คือเอาถิ่มเลย
มีแต่ซักอย่างเดียว
เออ คันซัก
ซักยาดีคอ ดีเจ็บปากนะ
ใส่ไปซักอย่าง
ก็ป้ายเอา
ให้มันหาย
คันว่ามันเจ็บปากนะ มันผัดบ่ฮู้
ป้ายก็ได้ ป้ายก็บ่ได้อ้าปากอ้าคอ ขึ้นไปเฮือนเทิง อย่าติ้งว่าอ้า อ้าให้ยามลูกปากก็ แนวนี้
คันอาบน้ำลายเฮยนะว่า
น้ำลายเฮยไปจุ
หากไข้นะธรรมดา
ธรรมดา กระโตมันก็บ่ได้ฮ้อนกลางคืนก็ได้
สิจ่อยแล้ว กำลังเบ่ง
จ่อยเลยเด้ กินนมก็เต็มส่วน
โอ้
กินนมอยู่
พ่อก็หยุดงานอีกแหละ เที่ยวจะหยุดงานทางนี้ก็ได้ ทางนั้นก็มา โอ้ บ่ได้เงินดอกสูเอ้ย
บอกอัน <coughs> อื้อเลยเด้ บ่ได้ไปเด้อ ว่ามื้อนี้หยุดอีกเลยเด้อ พาลูกไปหาหมอก่อน
หากัน มันจะขมจักหน่อยเด้อ เพราะว่าอัน โอ้ กินน้ำอัดลมแล้วดัน อีแค่ในขั้นมาความแต่เช้านี่บ่ได้นะเฮ้ยเนาะ อุ้ย เป็นตาย้านกูโลด เห็นลมแล้วคิดเห็นน้ำคลองพี่น้อง ย้านเฮาน่ะ ย้านน้ำพี่น้องเอ้ย ไป เมือก่อน ว้าย เฮ้ย พ่อใหญ่พามา มึงคือมาให้หน่อยแท้ หลายหม่องแม่งแท้เพิ่นว่า <laughs> ว้าย ว่าเฮ็ดแล้วก็อยากให้กินว่ะ มีแต่อยากให้ผู้พี่น้องกินว่ะ อ้าว บ่อิ่มเนาะ ซ้ำนี่ เพราะว่า <laughs> จะแม่นพ่อใหญ่พาม